ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กรกฎาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้10หน่วยบน 10หน่วยบน แบบ5ตัวแบบ5ตัว4 7 8 9 1 4 7 8 9 1ดึง178ดึง178นะ4 7 8 9 1อดีตที่แล้วผ่าน9ผ่าน2ใบนี้ครับผม ดับ10หน่วยล่าง ดับ10หน่วยล่าง อดีตก็ดับพัน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม3 7 4 8 3 7 4 8แบ่งปันดับ4ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทางเด่นบน แบ่งปันแนวทางเด่นบน ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ6 7 8 0 6 7 8 0แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ขุนพี่พร แบ่งปันแนวทาง10ล่าง ก็แบ่งปัน9017 9017 เบ่งปัน4ตัว ในฐาน10ล่างนะขุนพี่พร เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ยินลี ลุ่มเกล้า ก็แบ่งปัน แนวทางบนล่าง0547 0547 4ตัวนะท่านผู้ชม แบ่งปัน4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางคู่2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม6566 7576 6566 7576นะ แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับบน และก็เด่นบน แบ่งปันเด่นบน5กับ6ท่านผู้ชม เด่นบน5กับ6นะ แบ่งปันเด่น2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้วิทย์ ก็แบ่งปัน7แบ่งปัน7แบ่งปัน7ตัวเดียวนะ10หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ วันชัยเด่นบนนะใบนี้ก็ เป็นอดีต ที่แล้วสรุปแล้วผ่าน159 159 1,900 159 1,900นะ ก็เป็นแนวทางเด่นบน แนวทางใหม่นี้ครับผม826 826ท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน826 3ตัว คู่ขี้นะ แบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็ลือลั่นสนั่นเมือง อดีตที่แล้วผ่านไหมเอ่ย ตัวเน้นหลุดไปนะ แต่ชุดรองผ่านตรองนะผ่านตรอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้ว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันล่างบนตรองนะ1913 1517 2923 2527 3933 3537 4943 4547ท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แบ่งปัน4ตัว4ตัว110หน่วยนะ4ตัววิ่ง110หน่วย อดีตที่แล้ว ก็แบ่งปัน3924 3924ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน8475 8475ท่านผู้ชม4ตัวนะ4ตัวให้พิจารณา วิ่ง110หน่วยนะอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผม คนเซราะกราวดับเต็มล่าง คนเซราะกราวดับเต็มล่างแบ่งปันดับเต็ม4 4 0 0 4 2 2 3 1 1 3 8 6 6 8 9 5 5 9 7 7นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างแรงเลยนะแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้บนล่างตัวเดียวเนาะบนล่างตัวเดียว ก็แบ่งปัน0ตัวเดียวครับท่านผู้ชมแบ่งปัน0นะ อดีตที่แล้วแบ่งปัน6ตัวเดียวสรุปแล้วพันนะพันหลักหน่วย ใบนี้ครับวิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งตัวเดียว ผ่าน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  ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว แบ่งปัน9ตัวเดียวอดีตที่แล้วแบ่งปัน9แนวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน9นะ ใบนี้ครับผม10ล่างคนเซราะกราว แบ่งปัน5086 5086นะ ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา5086ท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลไปต่อเจ๊ตา เจ๊ตาแบ่งปันแนวทาง ดับ10ล่างนะดับ10ล่าง ดับสอลอนะดับสอลอ แบ่งปันดับ8ตัวเดียวอดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม